มีทีมงานของนุ้ย อยู่ข้างล่างกำลังดำน้ำโอ้ฉันเหนื่อย เดินขึ้นเนินเหนื่อย วิ่งเลยเหรอ
มุดน้ำอ่ะ
เราคว่ำไปหนึ่งลำ
ดึงไว้ดึงไว้
Terry, you killed this.
เดี๋ยวแทงเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวตามไปนะคุณป้า
จะบอกว่าน่ะปล่อยเขาเทียบเอาเลย
บอยไปพิกัดตรงไหน ไปพิกัดตรงไหน ที่เดิมหรือเปล่า โซนเดิมป่ะ อ๋อ
ไปแล้วอ่ะ
มาแล้วมีเครื่องดื่มเพียบเลยเอามาให้ ฮะ
ให้เอาลง
มันไปไม่พอ
บอยอย่าดำลึกจนเกินไปนะ
ได้ครับพี่ ก็เอาเครื่องดื่มมาให้เผื่อเพราะว่าต้องลงไปใช้ แรงงาน
ไม่ได้ ฝนมาแล้วด้วย
ทีมงานไปแล้วนะคะเมื่อกี้มีทีมงานของหนูหนึ่งคนคือพี่บอย ซึ่งพี่บอยเนี่ยคราวที่แล้วที่พี่มาช่วยมาวินนะคะพี่บอยเป็นคนที่ ดำได้ลึกที่สุด ซึ่งก็เป็นกำลังใจให้พี่บอยก็ส่งกำลังใจไปเดี๋ยวดูสิเรือเต็มไปหมดเลยเขาจะ เอาที่เห็นคือมีเรือไปหลายลำนักประดาน้ำไปเพียบเลยค่ะ แล้วเขาก็จะอ้อมด้านหลังของเขาไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่า แต่ ทีมงานของเราก็คือนักประดาน้ำคือพี่บอยเนี่ยบอกให้เราตามไปเราก็ ปล่อยเขาไปก่อนแล้วกัน
แต่ไม่ต้องหยุดกลายเป็นพลาดเลยนะถ้าพวกนี้ถ้ากับมองว่า
ใช่ใช่
มันไม่ safety ไงเราจะไปช่วยคนอื่นเราก็ต้อง
หลวมเลยนะ
safety ของเราด้วยจริงๆแล้วน้ำก็แรงเลยทะเล
เรือเล็กยังไม่ไหวเลยดูดิ
เอาคนป่วยเอาคนเจ็บ ขึ้นทางไหนง่ายอ่ะ
ลำเดียวเหรอ เรือคว่ำไปหนึ่งลำ เห็นไหมมันมีอุบัติเหตุอยู่ตลอดเวลานะคะแม้แต่ว่าคนไปช่วยก็ยังเจออุบัติเหตุได้
ทั้งหมดกี่คนนะที่มาเรือที่กำลังออกไป
แย่อยู่แล้วยังโกงขนาดนี้ ลำนั้นเหรอคะที่ว่า เอาเข้าไปแล้ว ว่ามันเล็กกว่านี้เยอะเลยไหม พลิกเลยเหรอคะ
โชคดีวิ่งกลับมาเจอพอดี
เขาใส่ชูชีพทุกคนอยู่แล้ว
ใช่ใช่ทุกคนครับ
กี่คน8ทั้งหมดในเรือ8คน ตีก็ได้ว่าถ้าเรือเล็กอ่ะไม่ต้องออกจากฝั่งดีกว่าตอนนี้แบงค์รบกวนนี้หน่อยผมมองว่ามันไม่ safe แล้วมาเจอแบบ ใครอ่ะพี่หนีไง
อืม เดี๋ยวรับแถมมาให้ชุดมาเตรียมมาให้เยอะ
ผู้ประสบภัยอยู่ตรงนู้นลายหนึ่งเมาเรือหรือเปล่าก็ไม่รู้ข้างบนอ่ะมาดูแลผู้ประสบภัยบนบกก่อน
ปสองนะปสอง
ชวนพี่ตุ๋ยนคร69มารับมอบของค่ะ
ไป
เอาเครื่องดื่มมาให้ แล้วก็
ที่กรุงเทพนะครับมอบของให้บอยฝากของให้บอยหน่อย
มีทีมงานของนุ้ย อยู่ข้างล่างกำลังดำน้ำโอ้ฉันเหนื่อย เดินขึ้นเนินเหนื่อย แล้วก็เดี๋ยวจะฝากน้ำฝากเครื่องดื่มไว้ให้บอยดำน้ำอยู่เพราะคงอีกนานกว่าจะกลับมา
เดี๋ยวให้ตั๊กมารับ
โอ้ยเหนื่อย แล้วจะไปเดินเขากับเขา น้าแมน มามอบเลยดีกว่าค่ะ
เอาไหนจะฝากไว้ให้เขา ฝากให้บอยอ่ะ
ยกลงก่อน
โอนตั้งแต่เช้า ใส่เสื้อกันนะครับเพื่อน ขอบคุณครับ
ไอ้เด็กๆมาช่วยยกลงกันเลย
ได้ครับได้ครับเฮ้ย
เดี๋ยวบอยบอก
มึงยกไปเต็นท์
ประมาณนี้ สู้ๆครับทุกคน
ไหนกล้องอยู่ไหน
โอ้เลยปัดนะ
นุ้ยกำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ ตอนแรกนุ้ย plan ว่านุ้ยก็จะลงเรือไปด้วยนั่นแหละ แต่ว่าคือดูสภาพแล้ววันนี้ลมแรงมากจริงๆเราไม่สมควรลงไป แล้วก็ให้แต่ที่จำเป็นไปนั่นแหละ ถูกต้องแล้วเหมาะสมแล้ว เพราะว่า มันมีเรือคว่ำมาแล้ว เพราะว่าเป็นเรือท้องแบนแล้วก็วันนี้คลื่นแรงมากๆ ก็ปล่อยให้ทีมงานเขา ดำเนินการไปเขาหาไปตาม process ของเขาแล้วก็เราก็เอาน้ำเอาเครื่องดื่มเอาเบียงมาให้เขาเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว ก็หวังว่าจะเจอนะคะขอให้เจอพี่โดยไปแล้วนะ
ครับ
ไปแล้วนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอให้เจอนะคะ
ขอบคุณที่ดีครับเจอกันครับ
ขอให้เจอนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทางเรือที่ไทยทุกคนนะครับ
Terry, you killed this.
I gotta leave. I gotta get. Oh, it's baby. Yeah.